ลักษณะของคนที่มีความสุขโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์เขาจะไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น เขาจะไม่ขัดขวางความสุขของใครทั้งนั้น เขาจะไม่พูดจาให้ร้ายใครทั้งสิ้น เขาจะไม่อิจฉาคนอื่น เขาจะไม่ตัดสินใคร เขาจะไม่ดูถูกใครเลย เขาจะรักและเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง เขาจะยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นด้วยความจริงใจ เขาจะให้กำลังใจมากกว่าการที่จะคอยซ้ำเติม เขาจะมีรอยยิ้มเสมอ เวลาใครอยู่ใกล้เขาก็จะมีความสุขไปด้วย เขาจะรู้จักให้อภัยทุกๆคน เขาจะไม่คอยหวังอะไรจากคนอื่น ถือว่าเป็นการคาดหวังที่ลมๆแล้งๆ เขาจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่สลับซับซ้อน ไม่ยุ่งยาก และไม่วุ่นวาย นี่แหละครับ คุณสมบัติของคนที่มีความสุข ลองดูนะครับว่าเราเองมีคุณสมบัติแบบนั้นหรือเปล่า จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ